เรามีหนี้สามก้อนใหญ่ๆ ทั้งหมดเนี่ยก้อนเนี่ยมัน ห้าสิบห้า ล้านล้านบาท สามจุดห้า เท่าของ จี ดี พี สิบเจ็ด เท่าของงบประมาณแผ่นดิน หนี้ตัวเนี้ยถือว่าเราล้มละลายทางการคลังแล้วไอ้จีนเทาไม่ต้องพูดถึงเราก็ไล่จับมันกระทืบมันไป เพราะจีนประเทศจีนเขาก็ไล่กระทืบไอ้พวกนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องจัด จัดการไอ้ข้าการเฮงซวยนักการเมืองเฮงซวยของเราอ่ะที่ไปร่วมมือไอ้จีนเทาพวกเนี้ยคือคุณต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเราเสียสมดุลทางยุทธศาสตร์ไปแล้วนะ เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลไทยเนี่ยไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกกับสหรัฐ ถามว่าสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกหมายความว่าไง ในสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกเขาประกาศเลยว่า จีนคือภัยคุกคามของโลก คืออดีตผมเป็น นายทหาร เป็นนักการทหาร แต่ปัจจุบันผมเป็นนักการเมือง คือผมมองถึงวิกฤตของประเทศ ณ ขณะนี้นะ ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤต การฉ้อราษฎร์บังหลวง แล้วก็วิกฤตความมั่นคง นะครับ เพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย เรามีหนี้สามก้อนใหญ่ๆ ซึ่งเรายังไงเรา ต้องทำให้หนี้นี้หมดไปนะครับ ก็คือหนี้สาธารณะ ก็คือหนี้ของรัฐบาลหนี้ครัวเรือนก็คือหนี้ของประชาชน แล้วก็หนี้ของนักธุรกิจทั้งหมดเนี่ยก้อนเนี่ยมัน ห้าสิบห้า ล้านล้านบาท สามจุดห้า เท่าของ จี ดี พี สิบเจ็ด เท่าของงบประมาณแผ่นดิน นะ ซึ่งหนี้ตัวนี้ถือว่าเราล้มละลายทางการคลังแล้ว ดัชนีความโปร่งใสของเราเนี่ยมันหล่นลงไปจากเลขสองตัวเป็นสามตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเราปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะ มันมีการโกงกินกันตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติและอันที่สามก็คือความมั่นคงนะ ซึ่งเราต้องยอมรับว่าในโลกนี้ตอนนี้มันมีมหาอำนาจสองขั้วเกิดขึ้นมาจริงๆก็คือฝั่งสหรัฐนาโต้ จีน จีน รัสเซีย อิหร่าน เกาหลีเหนือ เป็นอีกขั้วหนึ่ง นะครับ แล้วก็ความมั่นคงเนี่ยเราก็มีปัญหาความมั่นคงทางชายแดนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านตะวันตก
ครับ
ด้านตะวันออก แล้วก็ด้านใต้
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสามวิกฤตเนี่ย ผมเลยตัดสินใจเข้ามา เป็นนักการเมืองนะครับ เพราะว่า เราต้องยอมรับว่าการบริหารประเทศชาติเนี่ย นักการเมืองเป็นผู้กำหนดนโยบาย นะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะแก้ ปัญหาสามวิกฤตนี้ คุณต้องเข้ามาตามระบบ วันนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาให้ประเทศเรารอดจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้คือไอ้วิกฤตหนี้เนี่ย เราต้องเอาเงินเข้ามาเติม ต้องมีการลงทุนครั้งใหญ่ นะครับแต่เป็นการลงทุนที่โปร่งใสนะผมเลยมีนโยบายแก้วิกฤตเศรษฐกิจโดยผมสร้างเมกะโปรเจกต์สองเมกะโปรเจกต์ ก็คือหนึ่งรถไฟความเร็วสูง สองเนี่ย Ocean Link ก็คือทางเชื่อมมหาสมุทรอินเดีย ผ่านทะเลอันดามันเข้ามาที่ระนองจังหวัดระนองจังหวัดชุมพรออกไปที่อ่าวไทยแล้วก็ไปเชื่อมกับมหาสมุทรแปซิฟิกโดยผ่านทะเลจีนใต้ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยจีนเนี่ย เขามียุทธศาสตร์ที่เรียกว่าอีใต้อีลู่ หรือ One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางซึ่งตอนนี้มาเจาะถึง เวียงจันทร์ประเทศลาวแล้ว ทางใต้เราเนี่ยมาเลเซียก็สร้างรถไฟเนี้ยเสร็จแล้ว เพราะนั้นเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วผมคิดว่ามันเป็นการลงทุน ระดับโลกนะครับ ผมจึงตัดสินใจว่าผมจะใช้โครงการทั้งรถไฟความเร็วสูงกับ Ocean Link เนี่ย เป็นโครงการที่ฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจทั้งมหภาคและจุลภาคนะครับ โดยเราจะต่อรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากเวียงจันทร์เข้ามาที่หนองคายจากหนองคายเข้ามากรุงเทพจากกรุงเทพเนี่ยเราฉีกไปด้านตะวันตกคือจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษคือพุน้ำร้อน เพื่อเตรียมตัวที่จะไปเชื่อมกับ รถไฟที่จะลงไปสู่ท่าเรือทวายซึ่งขณะนี้รัสเซียเนี่ย ได้มาพัฒนาท่าเรือทวายแล้วส่วนทางเหนือเนี่ยจากคุนหมิงลากลงมาเชียงรายเชียงใหม่ ก็จะเข้าไปที่จังหวัดตากเพื่อรอเชื่อมรถไฟกับพม่าในอนาคตผ่านเมียวดีแล้วออกไปทะลุอินเดีย นะครับ แล้วจากกรุงเทพเนี่ยเราลงภาคใต้เพื่อไปเชื่อมกับโครงการ Ocean Link แล้วก็ลงไปที่สุไหงโกลกเพื่อเชื่อมต่อรถไฟมาเลเซียเพื่อไปสิงคโปร์ นะถ้าโครงการรถไฟเร็วสูงเราทำสำเร็จเนี่ย สิ่งที่จะเกิดคืออะไรฮะเราจะเป็นศูนย์กลางของการขนส่งทางราง ไม่ว่าจะเป็นขนส่งสินค้าหรือขนส่งนักท่องเที่ยว ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับองค์โครงการ Ocean Link เนี่ยก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการระดับโลกถ้าเราทำได้เนี่ยประเทศเราจะมีศักยภาพไม่แพ้ คลองสุเอซหรือคลองปานามานะฮะเพราะมันเชื่อมสองมหาสมุทรถูกไหมครับ
โอ้ อืม
แล้วภูมิประเทศเราที่บอกเราอยู่เป็นศูนย์กลางของ อาเซียน นะแล้วโครงการ Ocean Link เนี่ยหรือโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ผมจะมีการพัฒนา ที่ดินสองข้างทางก็คือว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ย ถ้ารถไฟเส้นนี้ผ่านนาข้าวผมก็จะตั้งเป็นนิคมเกษตร ข้าวผ่านอ้อยก็เป็นนิคมเกษตรอ้อยผ่านทุเรียนก็เป็นนิคมเกษตรทุเรียนผ่านยางพาราก็เป็นนิคมเกษตรยางพารา
อืม
ซึ่งถามว่าไอ้นิคมเกษตรสำคัญยังไงคือประเทศไทยเราเนี่ย เราต้องยอมรับว่าสิบล้านครัวเรือนสามสิบล้านคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจการเกษตรและอยู่อยู่ในภาคเกษตร ในในนิคมการเกษตรที่ผมตั้งใจว่าจะอยู่สองข้างทางรถไฟที่ผ่านเนี่ยก็คือ เราก็จะมีคือหนึ่ง ศูนย์โดรน โดรนที่บิน เอาไว้โรยโรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลงนะฮะซึ่งอันนี้รัฐบาลจะเป็นผู้ จัดตั้ง
อืม
เป็นคนลงทุนแล้วก็ให้เกษตรกรเช่า ศูนย์เครื่องจักรรถเก็บเกี่ยวซึ่งเดี๋ยวนี้สำคัญมาก นะเพราะรถเก็บเกี่ยวหนึ่งคันน่ะทำงานหนึ่งชั่วโมงแทนแรงงานคนได้สามร้อยคน นะครับซึ่งอันนี้รัฐบาลก็จะจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาให้เกษตรกรเช่า แต่สำคัญไฮไลท์เนี่ยของนิคมการเกษตรที่จะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ ก็คือใบส่งออก
อืม
จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่รัฐบาลจะมอบใบส่งออกให้ตรงๆกับเกษตรกร เพราะที่ผ่านมาเกษตรกรไม่มีใบส่งออกก็จะถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง ผมจะตัดวงจรนี้ออก นะครับซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ยเกษตรกรจะเป็นผู้ปลูกเอง จะเป็นผู้ขายเอง นะครับรัฐบาลก็ช่วยคือหาตลาดให้ ในต่างประเทศ หาตลาดให้ในประเทศ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ต้องมาเสียเวลาในการประกันราคาสินค้าเกษตรไม่ต้องมาจำนำ ราคาสินค้าเกษตร เพราะว่าเกษตรกรเท่ากับปลูกเองขายเองนะครับและมีตลาดตัวเองส่วนโรงสีข้าวโรงงานปุ๋ยชิปปิ้งโรงน้ำตาล เข้ามาช่วยเกษตรกรในนิคมใน ฐานะเป็นการแปรรูปให้ ใช่ไหมฮะโรงสีก็สีข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร โรงงานน้ำตาลก็จาก อ้อยก็มาเป็นน้ำตาล หรือแม้ทั้งโรงงาน ไอ้ที่ผลิตยางแผ่นลมควันก็มาแปรรูปให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายของนิคมแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา กดราคาหรือมาบีบอะไรกับเกษตรกรเพราะเกษตรกรมีอาวุธเด็ดในมือคือใบส่งออก นะครับส่วนโครงการ Ocean Link เนี่ย เส้นทางที่มันจะเชื่อมมหาสมุทรเนี่ยมันจะลดระยะทางในการเดินทางไปช่องแคบมะละกาประมาณสี่วัน ที่สำคัญคือชายฝั่งทะเลด้านอันดามันชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกพื้นที่ สามแสนไร่เราสามารถที่จะพัฒนาที่ดินได้มันก็จะเกิดอะไรท่าเรือคลังสินค้าคลังน้ำมัน นะแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนิคมเกษตรอาจจะมีโรงแรมด้วย
อืม
นะเพราะว่าไอ้เส้นทางนี้มันขนทั้งเรือสินค้าขนทั้งเรือท่องเที่ยว และที่สำคัญคืออะไรฮะแล้วจะอาจจะมีศูนย์อัญมณีก็ได้ขึ้นมาในประเทศไทย นะแล้วทำได้สองฝั่ง อยู่ที่ว่าเรือเนี่ยจะขนสินค้าลงฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทย นักท่องเที่ยวจะมาลงเที่ยวฝั่งอันดามัน หรือจะลงไปท่องเที่ยวฝั่งอ่าวไทย นะครับเพราะว่าไอ้ทั้งสองโครงการนี้มันขนส่งทั้งสินค้าด้วยขนส่งทั้งนักท่องเที่ยวด้วย
อื
นะ
ม
World Bank เขาคำนวณไว้แล้วว่าถ้าสองโครงการนี้เราเสร็จเนี่ย จี ดี พี per capita หรือรายได้ต่อหัวคนไทยจะเพิ่มจากปีละ สองแสน บาทเป็น หกแสน บาท สามเท่า จี ดี พี จะโตเป็น สาม เท่า สองโครงการนี้มันนำไปสู่อะไร หนึ่ง ไทยเป็นศูนย์กลางของการขนส่งทั้งทางเรือและทางราง
อืม
ทั้งสินค้าขนส่งสินค้าขนส่งนักท่องเที่ยว สอง การท่องเที่ยวจะกลับมานะครับ ภาคบริการโรงแรมผับบาร์คาราโอเกะร้านค้าจะกลับมานะเงินก็จะสะพัดถูกไหมฮะรถทัวร์รถตู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวจะกลับมาหมด การที่ผมจะลงตกลงกับจีนรอบนี้เนี่ยหนึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยจีน
State on State
สอง สองเป็นการแบ่งปันผลกำไรไม่ใช่สัมปทาน สามผมยืนยันเลยกับประชาชนทั้งประเทศว่าไม่มีการคอร์รัปชันการเรียกเงินใต้โต๊ะเด็ดขาดสำหรับสองโครงการนี้ไอ้จีนเทาไม่ต้องพูดถึงเราก็ไล่จับมันกระทืบมันไปเพราะจีนประเทศจีนเขาก็ไล่กระทืบไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องจะจัดการไอ้ข้าการเฮงซวยนักการเมืองเฮงซวยของเราอ่ะที่ไปร่วมมือไอ้จีนเทาพวกเนี้ยนะซึ่งไอ้พวกนี้ผมก็มีวิธีจัดการคืออะไร
ยังไงครับ
นโยบายผมนโยนโยบายผมข้อสามข้อสี่หนึ่งผมจะแก้กฎหมายการฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันหรือที่ข้าราชการผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะลงโทษประหารชีวิตโทษสูงสุดแล้วโทษประหารกับโทษฉะโทษจำเนี่ยโทษขังเนี่ยไม่มีการลดโทษ
อืม
เมื่อศาลฎีกาตัดสินผมให้สิทธิ์ไอ้ผู้ต้องหาอุทธรณ์ได้หนึ่งปีเพราะผมกลัวแพ้
อืม
ถ้าภายในหนึ่งปีคุณหาคำหักล้างคำพิพากษาของศาลท่านไม่ได้ก็ต้องเป็นไปตามที่ศาลท่านตัดสินแต่ไม่มีการลดโทษก็คือประหารก็ต้องประหารอ่ะแล้วคุณว่าไอ้ที่ผมครอบคลุมทั้งผู้ให้ผู้รับ
ครับ
ของการฉ้อราษฎร์บังหลวงกับค่าการผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคุณว่าผมครอบคลุมได้ทั้งประเทศไหม
ได้นะ
เพราะว่าไอ้การที่มันจะคอร์รัปชันเนี่ยมันจะมีอยู่สามสามส่วนที่มันจะร่วมมือกันทำความเลวก็คือหนึ่งข้าราชการชั่วสองนักการเมืองเฮงซวยสามนักธุรกิจ
ธุรกิจ
ที่แบบชอบคิดอะไรแบบเอาเปรียบ
อืม
คนอื่นยัดเงินเพื่อที่จะเอาความสะดวก
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะจีนเทาเขมรเทาหรือต่างชาติเป็นเทาเข้ามาทำความผิดในนี้ตายหมดเพราะอะไรผู้ให้ผู้รับถูกไหมผม cover หมดแล้วถูกป่ะคือคุณต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเราเสียสมดุลทางยุทธศาสตร์ไปแล้วนะเพราะว่าในปี
นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลไทยเนี่ยไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกกับสหรัฐถามว่าสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกหมายความว่าไงในสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกเขาประกาศเลยว่าจีนคือภัยคุกคามของโลกเพราะนั้นพอเราไปเซ็นอันนี้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับเราประกาศเป็นศัตรูกับจีน
เราหลุดหลุดกับ
ผมคาดหวังว่าประเทศไทยเราเนี่ยประชาชนเนี่ย จะลืมตาอ้าปากได้ นะครับ ไม่ใช่ติดกับดักหนี้แบบนี้เกษตรกรไทยทั้งประเทศจะต้องร่ำรวย เพราะว่าปลูกเองขายเองรัฐบาลช่วยทำการช่วยหาตลาดให้ ภาคแรงงานภาคบริการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องฟื้นคนไทยต้องอยู่ดีกินดีและพ้นความยากจนนาที ผมอยากเห็นภาพนั้น ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งถูกยึดรถสามล้านคัน เป็นหนี้บัตรเครดิตถูกฟ้องเป็นล้านล้านคดีเนี่ยถูกยึดบ้านเป็นล้านล้านหลังเนี่ยแล้วมันด้อยลงไปเรื่อยศักยภาพถูกไหมครับผมอยากจะให้ทุกอย่างมันกลับมาการท่องเที่ยวกลับมาการลงทุนภาคอุตสาหกรรมกลับมาประเทศเราเป็นหับของการขนส่งทั้งทางเรือทางราง นะนักท่องเที่ยวนักลงทุนแห่กันหลั่งไหลมาที่เมืองไทย ประเทศไทยเป็นประเทศ เอ่อเขาเรียกว่า ผู้นำของอาเซียน ผมอยากเห็นภาพแบบนั้น
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe Thailand In-Depth ด้วยนะครับ